โอ้
เขาร้องเขาร้อง
ยูอยากไปไหน
ลุงของว่าแม่เราว่ากลับมาไม่ทำแก
โอ้ไปสามแซ
อยากไปสามแซ่บ่
บโอ
โอ้โหง่วง
้ รอลุงแป๊บหนึ่งลูกลุงรถติดครับ
อ๋อเขาเริ่มมี
เลิกไปแล้ว
ยูยูจะมาเป็นพิธีกรเหรอ ยูยูจะทำการแสดงเหรอ ยู
อ่าหยุดร้องได้ด้วยดูสิเอาไง
ช็อตช็อต
ลืมบทนิดนึง เอาใหม่
โอเค โอเค รอลุงแป๊บหนึ่งรอลุงแป๊บหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว พิธีกรอยากมา
โอเคมามีรู้แล้วมามีรู้แล้วครับ
โธ่
เล่นสวิงก่อน ยุงมายัง เอ้ยไม่ใช่ยุง ลุงมายัง
คิดดูสิคะว่า จะมีใครคนไหนอยากมาทำงานจนร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้ เอ็นดูเหลือเกิน อยากมาสามแซ่บ
เออเขาคิดถึงแม่เขาแล้ว
โอเค โอเค
โอ้
โอเค โอเค
ย เอ็นดู
อ่ะอ่ะ
ดู
อ่าเร็วมาเลยมาเลยมาเลย
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
ดูหน้าหน่อยดูหน้าสักหนึ่งรอบก่อน
มาเลยมาเลย
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วยูลุงศักดิ์มาแล้วลุงศักดิ์มาแล้ว
อ๋อเขาเลิกเรียนเที่ยง
เฮ้ยนางรู้ด้วยเหรอว่าวันนี้เรามาสามแซ่บอ่ะ
นางรู้
หายแล้วหายแล้วดูดิหายแล้ว
โอ้เอ็นดูอ่ะ นี่นะคะ พิธีกร
เงียบเลย
พิธีกรพอได้รู้ว่าจะได้มาทำงาน
เงียบเลย
ก็เงียบร้องไห้เลิกร้องแล้วค่ะ
แต่ดูหน้าสิเลิกร้องจริงแล้วเนี่ย
อ่าปาเกตพาขึ้นรถ
เอ็นดูอ่ะ
let's go let's go
แต่ดูหน้าดูหน้าสิยิ้มไหมเอ้ยดีอะเนี่ยโอ้ย
ยูขึ้นรถเหรอ ลุงศักดิ์มาแล้วใช่ไหม
โอ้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 เสียงเสียงพี่สาว
ยุ ยุ ยุขึ้นรถหรือยัง
ถึงแล้ว
โอ้ยพี่สาว ยิ้มก่อน
ยูขึ้นรถหรือยัง
ยิ้มก่อน
ยูยิ้มก่อนยูยิ้มก่อน
ยูขึ้นรถหรือยัง
ยังโอ้นิ่งเลย
เอ็นดูอ่ะ
อ่ะแม่เข้ารายการก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
แม่เข้ารายการก่อนนะครับ
ยู
นี่ดูแม่นะ
ยูหน้าหายไปไหนล่ะยูอ่ะ
มียูถือโทรศัพท์เอง
ยูหันหน้าเข้าหาตัวเองสิ
ยูมามีไม่เห็นยูเลย
ยูเอาโทรศัพท์หันหน้าหาตัวเองสิ
หมดแรงละยังหมดแรง
อ่า
อ่า
อ่ะ
ยูโอ้เห็นแต่หัวเลย
มามีเห็นมามีเห็นแต่เหม่งอยู่อ่ะ
เอ๊ะนางร้องแล้วเหรอร้องเพลงเหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่อันนั้นเสียงพี่สาย
พี่สายเหรอ พี่สาย
เครียดอยู่เครียดอยู่เครียดอยู่
ยู
เอ้ยยิ้มแล้ว
ยู
ร้อง
ยูมามีไปที่เวทีก่อน เดี๋ยวเจอกันที่สามแซบโอเค
เรื่องอะไรนะ
เอาร้องอีกแล้วเว้ย
อืม
ยูเดี๋ยวยูก็ได้มาแล้ว
เปล่งเสียงออกมาก่อนเปล่งเสียงเปล่ง
เขาติดชมเนาะ เอาอันนี้คือหัวเราะดูดูแม่ใจร้าย แม่ แม่ใจร้าย
เดี๋ยวเจอกันลูก
แม่หัวเราะ
พิธีกรที่อยากมาทำงานจะร้องไห้ว่ะเฮ้ยเราเราจะให้เราจะให้ค่าตัวเขาเท่าไหร่ดีคะคนนี้ สงสารผู้จัดสงสาร โอ้ตายแล้วยูเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่าแม่ต้องไปเข้ารายการแล้วลูก